สวัสดีครับวันนี้คุณลุงไอทีนะครับเรามีรีวิวนะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ POCO M3 นะครับเด็ดตรงที่นี่ครับแบต 6,000 มิลลิแอมป์นะครับสเปคจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับสเปคของ POCO M3 นะครับก็จะมี ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับก็มีสีเหลืองสีน้ำเงินและก็สีดำนะครับก็ไปลองหากันดูนะครับว่าชอบสีไหนอะไรยังไงนะครับ ในส่วนของ CPU นะฮะก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 662 นะครับมาพร้อมกับ GPU Adreno 610 นะครับ ก็ความแรงนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ในส่วนของ Storage นะครับก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นตัว64 GB แล้วก็128 GB นะครับทั้งคู่เป็น UFS นะครับแต่ว่าตัว 64 จะเป็น UFS 2.1 แล้วก็ตัว 128 จะเป็น UFS 2.2 นะครับ RAM เป็นแบบ LPDDR4X นะครับจำนวน4 GB ด้วยกันครับหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ dot drop นะครับก็มีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับก็เรียกได้ว่า จัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับมือถือไม่ถึง 5,000 นะครับได้ Full HD Plus แล้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอกระจกเนี่ยเป็น Gorilla Glass 3 นะครับขนาด 6.53 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่นะฮะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับก็ให้มาทั้งหมด 6,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มี ชาร์จเร็ว 18 วัตต์แต่ว่าแถมที่ชาร์จ 22.5 วัตต์มาให้นะครับ ก็เรื่องที่ถามกันมาเยอะที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ Wi-Fi 5 GHz นะครับว่ารองรับไหมก็รองรับนะครับตัวนี้แล้วก็มี Bluetooth 5.0 นะครับแล้วก็มี FM Radio ด้วยนะครับก็เสียบ สายหูฟังเสร็จปั๊บก็ ฟัง FM ได้เลยนะครับ ถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ซิมได้2ซิมแล้วก็ใส่ Memory ได้อีก1ช่องนะครับ ก็ใส่ได้สูงสุด512 GB ด้วยกันนะครับ ลำโพงตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบลำโพงคู่นะครับด้านบนมี2รูนะครับด้านล่างมี3รู นะครับแล้วก็ยังมีรูหูฟัง 3.5 นะครับสำหรับคนที่มีหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ใช้ได้สบายเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องกล้องนะครับก็กล้องหลังนะครับเป็นแบบ Triple Camera นะครับ48 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับกล้องหลักแล้วก็มีกล้อง macro เนี่ย2ล้านพิกเซลแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็น Depth Sensor นะครับ2ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับสิ่งที่น่าติที่สุดก็คือถ่ายวิดีโอได้แค่ 1080p นะครับ30 เฟรม per sec ในส่วนของออปชันการถ่ายรูปนะครับก็จะมีให้เลือก เป็นฟิลเตอร์นะครับเหมือนกับใน POCO X3 เลยครับมีพวก Cyberpunk นะครับ Cold Blue หรือว่า Lemon Lime อะไรพวกนี้นะครับก็ไปลองเล่นๆกันดูนะครับ มาถึงในส่วนของการใช้งานจริงนะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องกล้องเนี่ยตัวการถ่ายวิดีโอด้วยได้แค่ 1080p เนี่ยถามว่ามีประเด็นอะไรไหมก็สำหรับใครที่ อัปโหลดลง Facebook อะไรเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ได้ทั้งวันนะฮะแล้วก็ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ด้วยนะครับ2วันผมว่าน่าจะไหวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนะฮะก็ มันก็พอเล่นได้นะครับ ไม่ถึงกับ ลื่นไหลอะไรเท่าไหร่นะครับ ต้องยอมรับว่ามันเป็น entry level จริงๆนะครับ ก็จะดีกว่าตัว Snapdragon 665 ที่เราเคยใช้กันมาเมื่อก่อนนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ จะไปลื่นไหลเหมือน Snapdragon 732G บน Poco X3 NFC นะครับ สำหรับใครที่หามือถือนะครับ ไว้เล่นโซเชียลหรือว่า เอาไว้ ให้พ่อให้แม่ให้ลูกใช้นะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับสำหรับราคาแค่ 3,990 บาทนะครับ ในตัวของ RAM 4 ROM 64 นะครับ วันที่ 12 นี้นะครับ อย่าลืมไปหาซื้อกันที่ Lazada นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีครับ